เอามันมันจะผิดมันจะแบบข้อมูลผิดพลาดอะค่ะ มา อืม พร้อมค่ะ
กรอบ
คิดพูก่อน
ไหนนะ keep cool
คิดพูก่อน
keep keep cool ไม่เหลือเดี๋ยวอะไรที่
ตั้งใจจะมาแบบเท่ๆ
อะไรที่อะไรที่ไม่ cool เดี๋ยวพี่ตัดออกหมดอ่ะ โอเค
อย่าสิ
อันนี้อยู่กับน้องแพร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ก็คือ finisher นะคะ
โอ้โห
ซี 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 ค่ะ UTMB บงบลัง
ภูมิใจกับตัวเองยังไงช่วยอธิบายหน่อย
ภูมิใจคืออ่ะอย่างแรกก่อนคือคราวที่แล้วที่เคยสัมภาษณ์กับพี่หนุ่มอะค่ะ คือเราวิ่งเขาบอกว่ามันร้อยโลแต่จริงๆมันไม่ถึงร้อยโลมันคือเก้าสิบห้าโลค่ะ แต่รอบเนี้ยคือแบบมันเกินร้อยโลจริงๆมันร้อยหนึ่งโลอะไรเงี้ยอุ้ยฝนตก
อืม
ค่ะ มันก็เลยแบบเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยเราแบบพูดได้เต็มปากจริงๆสักทีว่าเราจบร้อยโลจริงๆแบบไม่ได้แบบไม่ใช่แบบเกือบถึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ น่าจะประมาณนั้นแล้วมันก็ยาก
debut debut
เดบิวต์แบบของจริงใช่ <laughs>
debut ที่มองบังเนี่ยนะ
ก็ประมาณนั้นอืม <laughs>
โอ้โห สวยงามไหนขอดูเสื้อหน่อย นี่คือเสื้อที่
อันนี้คือเสื้อข้างในก่อนก็เป็นเสื้อของงานค่ะ
คน
ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ก็น่ารักดีเป็นแบบสีแบบ
อ๋อ
นี่ให้
สวยมากอ่ะ คือแบบ อ๋อ อันนี้คืออะไร
ให้ให้เขาให้เขาเซ็นให้เป็นแบบ
ให้ใคร
Hoka athlete ค่ะขึ้นชื่อจูดิสใช่เขาเป็นแบบเป็นคุณแม่ที่แบบอายุสามหกแต่คือแบบแข็งแรงแล้วก็เราเป็น
อืม
เอฟ ซี เขาเขารู้สึกว่าเขาเท่เป็นไอดอล <laughs> ใช่ค่ะ
อื ม
แล้วก็ตัวนอก
วัน วันนี้มาหาแพรก็เพราะว่าหลายคนก็เห็นแพรเป็นไอดอล
โอ้ยไม่
จริง แต่ว่าอย่าถ่อมตน อย่าถ่อมตัว คนจบ ซี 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 นี่มันไม่ใช่ธรรมดา ถูกไหม ความชันเท่าไหร่เอางี้ก่อน
ความชันประมาณเกือบเกือบหกพันค่ะห้าพันเก้าร้อยกว่ากว่าใช่ค่ะ
ก็ พอๆกับ ซี เอ็ม
ใช่ก็พอๆกันนะพอๆกับที่งานเอ่ออินทนนท์ที่เคยวิ่งไปด้วยใกล้ๆกันห้าพันกว่า
แต่ความยากมันมันมีมากกว่านั้น
อืม
คิดว่าอะไรคือความความยาก
ใช่
เดี๋ยวนะแพร แพรรู้สึกกลับมาเนี่ย เดินเร็วกว่าคราวที่แล้ว
เอาเหรอ
หรือว่าพี่เจ็บขาก็ไม่รู้อ่ะ
หรือหรือรองเท้าเด้ง <laughs> ขายของ
<laughs> เฮ้ย
ค่ะ
ใส่ออกแล้วแต่ไม่ได้ใช้คู่นี้
ไม่ได้ใช้คู่นี้ไม่ได้ใช้คู่นี้ค่ะ
อ่ะ เรา keep cool keep calm หน่อย เพราะว่าเพราะว่าวันนี้เราอยู่ในสวนรถไฟช่วงอากาศจะปรับตัวกับความร้อนของเมืองไทยได้ไหม
<coughs> โอ้ยขอโทษขอโทษ ได้เพราะว่าตรงนั้นร้อนมาก
อ๋อเหรอ
ตรงนั้นคือแบบร้อนเลยค่ะแบบสามสิบกว่าองศาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ประกาศก่อนวิ่งด้วยว่าให้พกแบบว่า kit ที่เป็นเกี่ยวกับแบบอากาศร้อนอะไรเงี้ยค่ะ hot weather ต้องเอาน้ำแบบสี่ สี่ถุงอะเออปกติอยู่ไทยแพรใช้แค่สองถุงแต่ไปนู่นคือต้องเติมขั้นต่ำสามเลยไม่งั้นจะแบบไม่พอเพราะแบบแดดแบบอื้อหือเปรี้ยง
มีคนบอกว่าปีนี้ยากกว่าปีที่แล้ว
ไม่รู้ไม่ไม่กล้าเทียบเพราะว่าปีที่แล้วก็เวลาไปดูคลิปครูฝนจะรู้สึกเหมือนไม่ยากอะแต่ไม่รู้ครูฝนเขาเขาเก่งหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เอ้ยเขาชิลไงเขาชิล
ใช่ใช่แต่ว่าเออแต่ว่านั่นแหละปีนี้ก็เจอเขาค่ะแต่ครูฝนก็บอกว่ายากกว่าจริงๆด้วยอากาศที่ร้อนกว่า
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ซี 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 คำแนะนำหรือรวมถึงเล่า
อืม
journey ใน หนึ่งร้อย กิโลที่นั่นเป็นยังไง
ค่ะ
พี่เริ่มที่จุดสตาร์ท มันไม่ได้จุดสตาร์ทเดียวกับไอ้ร้อยไมล์ถูกไหมมันจุดสตาร์ทคนละจุด
ไม่ค่ะไปปล่อยตัว
แต่ว่าไปจบที่ที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
อ่ะ
ใช่
เราเริ่มนับกิโลแรกเลย
ก็ปล่อยตัวที่อิตาลีค่ะต้องนั่งบัสไปที่คอมาเยอร์อ่าแล้วก็ออกตั้งแต่หกโมงเช้ามันก็คือจะมีบัสของเขาใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ไปถึงที่นู่นตั้งแต่เจ็ดโมงแต่จริงๆอ่ะต้องวิ่งตอนเก้าโมงค่ะตรงนั้นก็ไปถึงตรงนั้นก็แบบไปเจอพี่ที่คนไทยก็เลยรู้สึกว่าเห็นเขาพร้อมมากเขาแบบทำ
อือฮึ อือฮึ
race plan จะจบกี่ชั่วโมงจะผ่านตรงไหนเราก็เลยแบบชิบหายแล้วไม่ได้ไม่ได้เตรียมมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยนั่งทำของตัวเองแล้วก็มีก๊อปปี้แบบแอบแอบถ่ายรูปของเขา นี่ไงยังยังตั้งเป็นรูป profile picture อยู่เลยค่ะเป็นของพี่ที่แบบ
ฮะ
<laughs> นั่งอยู่ด้วยกันตรงนั้น
ชื่อพี่ชื่ออะไร พี่
<laughs> ไม่รู้
พี่ชื่ออะไร
ไม่รู้ชื่อ ไม่ได้ถามชื่ออีกแล้ว <laughs> แต่นั่งคุยกันนานอยู่นะคะ เป็นพี่ผู้หญิง หรือถามชื่อไปไม่ไม่ได้ถามนะ อืม
โอเค <laughs> ชอบอ่ะ
แย่
อ่ะ
ค่ะแล้วก็แล้วก็อ่ะแล้วก็เลยนั่งทำแผนของตัวเองด้วย แล้วก็กรอบๆของเขาผสมกันไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปล่อยตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำแผนหน้าหน้าเส้นชัยหน้าจุดสตาร์ทเนี่ยนะ
จุดสตาร์ทนั่นแหละค่ะ ใช่ก็
ไม่แล้วแล้วก่อนไปแพรมีในใจไหมว่าอ่าซีพีนี้ต้องเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าต้องถึงกี่โมงถึงอะไรเงี้ยรู้ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้จำลืมอ่ะพูดง่ายๆลืมลืมจำว่าตรงไหน cut off กี่โมงแค่คิดว่าแบบก็เดี๋ยวจะตาม flow ไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็
จริงเหรอ
ใช่ๆคือไม่รู้ทำไมแต่แบบเหมือนก่อนหน้านั้นเรายุ่งมากจนเราเหมือนแบบลืมลืมดูตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นี่ขอเมาส์
แต่ save save ไว้อยู่นะ
ด็อกเตอร์หนึ่งอ่ะรู้จักด็อกเตอร์หนึ่งนะด็อกเตอร์หนึ่งเอารันเนี่ยขอเมาส์นิดนึงเขาจะมี
ค่ะ
plan เลยนะว่าออกกี่โมงออกตัวกี่โมงด้วยความหนักเท่าไหร่ความเหนื่อยเท่าไหร่กินเติมเวลาเท่านี้วันนี้นี้ไปถึง ซี พี นี้ต้องกี่โมงก่อนกี่โมงอะไรเงี้ยเรามีตรงนั้นไหม
อืมอ๋อ ต้องไปถึงสิอะก็พอไปเจอเห็นพี่เขาทำ plan น่ะก็เลยมาทำ plan บ้างจริงๆตอนวิ่งที่ไทยก็ทำตลอดนะคะแต่ไม่รู้งานนี้เหมือนเราแบบวุ่นวายกับชีวิตอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเหมือนลืมลืม step นี้ไป
จริงเหรอ
ใช
นี่เธอนี่ระดับโลกนะ
่ <chuckles>
สนามระดับโลกนะ
ไม่คือก่อนหน้าเราก็ยุ่งยุ่งแบบยุ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออหนักก็ชีวิตก่อนหน้านั้นก็หนักพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่า ตามมีตามเกิดนิดนึง แต่จำชื่อพี่คนหนึ่งที่ไปนั่งด้วยได้นะคะ แต่ไม่ใช่พี่ผู้หญิงนะ ชื่อพี่พงศธรค่ะ เขาแบบเล่าให้ฟังเลยว่า ตรงนี้เราจะเจอหินแบบนี้ cut off กี่โมง คือจำแบบว่าจากแบบจิตใต้สำนึกเลย ไม่ต้องเปิดดูไม่ต้องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบรู้สึกว่าแบบโอ้ประทับใจ
อืม อ่ะปล่อยตัวเขาปล่อยตัวเขามีเปิดเพลงมี
ใช่ใช่ อืม
feel อะไรยังไงมั้ง
ก็เป็น feeling แบบจริงๆเพราะว่าก็ใกล้ๆเคียงไทยนะ คือความตื่นเต้นเราก็รู้สึกว่าเราก็ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมอืม
จะแบบว่าเออก็เหมือนมีเหมือนมีดนตรีมีคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆคนเชียร์ตรงคอมาเยอะก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะเขาปล่อยเป็นสาม wave ด้วยมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเป็นตู้มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ก็จริงๆใกล้เคียงไทยนะเออก็รู้สึกความฮึกเหิมก็ใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ปล่อยตัวไปตอนแรกก็จะเป็นช่วงหมู่บ้านก่อนแล้วก็ uphill อ่ะมันต้องไปทางแบบว่ากึ่งๆแบบเนินขึ้นนิดนึงแล้วก็ไปจุดที่มันเป็น
อืม
single track ค่ะตรงนั้นอ่ะจะแบบติดแบบยืนเฉยๆอย่างเงี้ยเป็นครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวนะ โทษที ชาวบ้านเดินผ่าน เฮ้ย หลบมันเกะกะกล้องอะ
พี่หนุ่มเล่นเป็นคนน่ารักนะครับ
อะไร เอา ก็ ยังอะทำไมอะไม่ได้เหรอโอเค
ค่ะ
โอเค
อืม
แบงค์เดี๋ยวเจอกันโอเค
ค่ะ
อ่ะ
ถึงไหนนะลืมเลยอ่ะก็จะเป็น single track อืม
อืม
single track ก็ก็คนเยอะเยอะมากรู้สึกงานวิ่งนั้นคนวิ่งประมาณสองพันสามร้อยคนได้มั้งคะอืมก็แพรก็อยู่แถวแถวคนที่สองพันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ติดอยู่ตรงข้างหลังนานมากเพราะเราปล่อยตัว
อืม
wave สุดท้าย ก็ติดติดติดยืนรออย่างเงี้ยไปครึ่งชั่วโมงซึ่งประมาณ
ฮะไอ้ที่ single track ที่เขาบอกว่าต้องต้องทำความเร็วช่วงแรกๆอะนะที่แบบเป็น
ใช่
ไอ้ความชันสูงๆอะนะ
คือไอ้ step หมู่บ้านสี่โลแรกอะต้องทำความเร็วแต่เหมือนเราก็เครื่องยังไม่ติดเราก็อาจจะเร็วได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยต้องไปติดไอ้ตรง ก่อนก่อนขึ้นไอ้ตัว
มันชันแค่ไหนอะ
มันชันเดี๋ยวนะคะ เก้ากิโลพันสี่ร้อยเกณฑ์พันสี่
โอ้
ใช่แต่มันเหมือนเยอะมากแต่ว่า ในความเป็นจริงคือเราแทบจะแบบ ปึ๊บ <chuckles> ปึ๊บแบบไปทีละก้าวอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เลยนานมากใช่แต่ก็กินแรงเยอะแบบกินเจลไปสามซองในแค่แบบสิบโลแรก <chuckles>
อ่าอ่า จริงเหรอ อ๋อเหรอโอเค
ใช่ใช่ค่ะ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงไม่รู้
สามชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงกว่าๆถึงไปถึงยอดประมาณเนี้ยค่ะน่าจะเอ๊ะปะวะเออ
อ่า
<chuckles>
มีห่วงคำหนึ่งในความรู้สึกไหมว่าจบไม่จบมีไหม
อุ้มตั้งแต่แรกเลยคือต้องย้อนไปก่อนว่าซ้อมน้อยมากอีกแล้ว
อีกแล้ว
พอซ้อมน้อยมากปุ๊บก็เผื่อใจแล้วว่าอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์จบแล้วกันอีกสักเจ็ดสิบถ้าไม่จบก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาแก้มืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้มีเวลาซ้อมไปไปซ้อมเขาฉลากครั้งหนึ่งแล้วก็ซ้อมเขา เอ่อตีนไก่ครั้งเดียวเก็บเกณฑ์ครั้งละพัน <chuckles> ไม่ได้เยอะ ใช่สองเดือนล่วงหน้าค่ะก็ซ้อมน้อยแล้วก็วิ่งถนนก็น้อย
อะไรเนี่ย
ค่ะก็เลยเผื่อใจไว้แล้วแหละแต่ก็คิดรู้ว่ากีฬาเนี้ยมันเป็นกีฬาของแต้มบุญนิดๆที่บอกว่าเคยบอกพี่หนุ่มไปอะค่ะว่าถ้าเราเคยวิ่งมาบ้างอะไรเงี้ยมันกล้ามเนื้อเรามันยังพอเหลือ
อื
มาจากแบบปีก่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าอันนี้แต่ก็จบแล้ว
ม อืม อ่ะ ผ่านยอดแรก
<chuckles> ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจำความสวยงามสวยไหม
ยอดแรกปุ๊บ สวย สวยมากแบบ แบบสุดลูกหูลูกตาเลย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปมาค่ะ แล้วก็แบบเราก็เร่งตัวเองด้วย เพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมงจะโดน cut off
อ๋อเหรอ
แล้วมันก็ต้อง ใช่ ก็เลยต้อง downhill ฝุ่นตลบ ปุบ ๆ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  ลงมา เพื่อที่จะไปเข้า ซี พี ค่ะ อืม
แพ downhill ดีนี่ถูกไหม
ไม่ไม่ ไม่ ไม่เลย เพราะแพ้ แพ้อย่างที่บอกคือแพ้ข้อเท้าพลิกง่าย เพราะฉะนั้นแพรก็จะ คือแพรไม่ดีทั้งสองอัน <chuckles> ไม่มีอะไรดีสักอัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ข้อเท้าพลิกง่ายก็จะแบบไม่กล้าวิ่ง ไม่กล้าวิ่งเยอะ
โอเค
อืม
แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ลงมาเรื่อยๆแล้ว
อาก็ลงมาเรื่อยๆ พออันถัดไป อันนั้นจะไป ไปลง ไปลงตรง Refugee something <chuckles> จำชื่อไม่ได้ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นทาง
ชอบอ่ะ
rolling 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 ขึ้น ๆ ลง ๆ อย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็แดดก็เริ่มออก
เออ
อะไรเงี้ย แล้วก็ไปลง ไปประมาณ สิบ กว่าโล สิบสาม โล สิบสี่ โล ไป ไปที่ Arnovas อะไรสักอย่างอืม
อ่ะอ่าฮะ
ตรงนั้นก็เติมน้ำเติมอะไรค่ะ แต่ว่าอันถัดไปก็จะยากขึ้น คือมันจะต้องเป็นขึ้นภูเขาชันเหมือนกัน อืม ก็ ก็โหด อะไรเงี้ย
แวะเรื่องบรรยากาศของคนเชียร์มันมีคนเชียร์เยอะไหมระหว่างทาง
มี มีค่ะ ก็จะมีแบบตั้งแต่แบบ คือค่อนข้างจะแบบมากเลย คือตั้งแต่ตอนออกจากหมู่บ้านที่ Courmayeur ก็แบบว่าคนเชียร์แบบเรียงราย ใช่ไหมคะ แล้วก็ระหว่างทางมันก็จะมีคนที่ไป hiking อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่าเชียร์อยู่ตลอด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่รอบตัวเราก็เป็นฝรั่ง
อา ฝรั่ง เอเชียก็เยอะค่ะเอเชียก็เยอะเป็นคนจีน
เอเชียก็เยอะเออ
คนอะไรก็เยอะ
เราก็ไปเรื่อยๆอาจจะถึงกิโลที่เท่าไหร่ถึงจะแบบว่ามี
ใช่ เริ่มพีก เริ่มมีเรื่องราว
เอ่อเริ่มเริ่มมี story ช่วงนี้ก็ยังมึนๆอ่องๆไปก่อนเนาะถูกไหม
อ ออง ๆ เครื่องยังไม่ติดค่ะ ใช่ แล้วพอไปสักประมาณโลที่ เดี๋ยวนะ พอขึ้นไปข้างบน อันนั้นก็ ก็ยาก ก็ร้อน อะ ความร้อนก็ไปเรื่อย ๆ แต่ว่าก็รู้สึกว่า เออ ก็ร่างกายเริ่มปรับตัวได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มมาหนักอีกทีตอน เอ่อ เข้า Trient อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปต่อที่ Vallorcine ค่ะ ตอนนั้นโลที่ประมาณ น่าจะ ห้าสิบหกสิบ แถว ๆ เนี้ย เออ ประมาณนั้นน่ะค่ะ ตอนนั้นตีสอง ตีสองแล้ว แล้วก็เจออาการง่วง อ่า ปกติที่เคยวิ่งคราวก่อนวิ่ง
หนาวไหม
ไม่เลย อา ๆ ก็เย็น ๆ แบบว่าเอาเสื้อแบบว่าแจ็กเกตมาใส่ แต่ว่าไม่ ไม่หนาวเลย ปีแพไม่หนาว
คือเพราะบางปีมันมีหิมะ
มันร้อน อ๋อ เออ ปีแพไม่
บางปีมันมีหิมะบางปีมันร้อนบางปีมันลมอะไรเงี้ยอันนี้ชิว
ค่ะ ลมเย็น ๆ สบาย ๆ ชิล ๆใช่
ๆอืม
แต่ก็ต้องแจ็กเกตอยู่ในตอนแบบกลางคืน
ฝรั่งอาจไม่ถูกใจนักแต่คนไทย happy
ก็ไม่ hap มากตอนกลางวัน <chuckles> ก็ร้อนอยู่
อ๋อ <laughs> ก็ยังร้อน
ใช่ ก็ร้อนอยู่
ร้อนที่นั่นมันร้อนแสบเนาะถูกไหม
มันร้อนแห้ง ๆ
อืมร้อนแห้ง
ใช่ ๆ แต่ก็ไม่ทร ไม่ร้อนทรมานเท่าไทยหรอกค่ะ แต่ก็ ก็ร้อนแหละ ร้อนอืม
อืม
นั่นแหละ แล้วก็ไป พอเจอความง่วงก็เลยแบบเป็นบอสตัวใหม่ในชีวิตค่ะ เพราะว่าไม่เคยง่วงมาก่อน อะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าแบบตอนแรกนึกว่าแพ้ความสูง เพราะเหมือนแบบมันจะเป็นเหมือนจะเป็นลม เป็นแบบเครื่องจะดับตลอดเวลา ตาจะปิด อะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมอืม
แบบมึน ๆ ด้วย อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ อ๋อ เออ ง่วงก็เลยพาดตัวลงไปนอนที่โขดหินข้างทาง
ฮะ
ใช่ กำลัง uphill แบบลูกนั้นเป็นลูกที่ยากที่สุดด้วย เป็น uphill ที่แบบ มองขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วเป็นแทบจะเห็นเป็นไฟฉาย
ไฟ เห็นไฟเป็นทางทางเงี้ยเหรอ
เรียงรายใช่คือแบบอย่างนี้เลยคอประมาณนี้เลย
อาย
อืมก็เลยนอนแม่งเลยค่ะ <laughs> ก็นอนแม่งเลยค่ะ <laughs> ก็เลย
นอนแม่งเลย
นอนแม่งเลยอยู่ข้างข้างหินใช่ใช่แล้วตื่นมาไม่รู้ได้หลับหรือเปล่าแต่ก็แบบเหมือนหลับตาหลับอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ชอบชอบ เดี๋ยวนะนอนที่แบบว่านอนริมหินเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีหน้าผาไม่ใกล้หน้าผา
ไม่รู้มันมืดไม่รู้มันมืดก็ไม่น่าจะใกล้นะคะไม่น่าจะใกล้
ฮะ แล้วดับไฟไหมหรือว่าดับไฟ
ดับ ดับดับใช่แล้วก็มันค่อนข้างจะ single track ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราตั้งนาฬิกาปลุกไหมหรือว่าไม่
ไม่เพราะว่ารู้ว่าแบบคนมันตลอดเวลาจริงๆคือมันแบบเรียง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 ขึ้นไปอย่างเงี้ยเลยค่ะ
แนปนั่นเองแนป
ใช่ใช่ค่ะน่าจะสักสิบนาทีได้แต่ก็ไม่รู้หลับไหมอืม
กี่นาที โหถ้าตื่นมานี้หมด cut off นี่ทำไงเนี่ย <laughs> ไม่เนาะไม่เนาะ
<laughs> แต่จุดนั้นคือไม่ไหวแล้วคือถึงไปก็คือจะไปแบบ
ตีอะไรอ่ะ
หัวแบบเข้าตีสองกว่าตีสองกว่า
อ่ะสมมติตีตีสามก็ตื่นมา
อาจจะสักอาตีสองนิดๆอาตีสองครึ่งสมมติตีสองถึงตีสองครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีสองนี่ ก็ตื่นมาแล้วก็ไปต่อ
เริ่มมี อ่าก็ค่อยๆไปก็ค่อยๆ uphill ไปแต่ก็ยากเป็นแบบ uphill ที่ยากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกล้ามเนื้อล้าไหมตรงนั้น
ไม่ยังยัง
อ๋อ
อืมรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตอน uphill ไม่มีปัญหาแต่จะเริ่มมามีปัญหาตอนขาลงค่ะหลังจากนั้นก็จะความความแย่หลังจากนั้นคือจะเป็นความการ downhill ล้วนๆเพราะมันจะแบบลงก็จะลงสุดไปแบบหลายครั้งแบบสองสามครั้งที่จะเป็น downhill ที่โหดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้นคือแบบเหมือนได้ยินเสียงข้างล่างแต่ก็แบบวิ่งลงไปก็ไม่ถึงสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
เมื่อไหร่วะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
feel นั้นประมาณไหนในไทยมีไหม
ค่ะ เคยมีมีงานหนึ่งแต่งานนั้นวิ่งไม่จบนะคะคืองาน West Wind
อ๋อ
ไปไปจากจากจากที่ไหนสักอย่างลงไปหยุ่นไหลอะค่ะคือมันจะแบบ
อ๋อ
ลงไม่จบไม่สิ้น
อีกเขานั่นแหละลงยุนไหลเจ็ดโล
เออนั่นแหละอันนั้นน่ะคือแบบอื้อฮือ
ลงไปยุนไหลเจ็ดโล
ค่ะเออแล้วซึ่งก็เลยมาเรียนรู้รู้จักตัวเองเพิ่มเหมือนกันว่า uphill คิดว่าร้อยโลเราไม่มีปัญหา
ดอยธง ดอยเมี่ยง
เออใช่ๆๆดอยเมี่ยงดอยธงใช่ๆค่ะ
ดอยเมี่ยง อ่าโอเค
ลงมาอยู่ไหลแย่อันนั้นแย่แย่มากทำให้ ดี เอ็น เอฟ เลยอะตรงนั้น
อืมอืมอืม
ค่ะนั่นแหละก็เลยมารู้ตัวเองว่าเออกล้ามเนื้อ downhill เราแบบห่างไกลมากที่จะวิ่งระยะไกลกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่หนุ่ม
อืมพอลง่ไปถึงแล้วไงต่อมันขึ้นอีกไหมตอนนั้นกี่โล
ใชๆ ขึ้นตอนนั้นได้ประมาณแปดสิบแล้วมั้งคะแปดสิบแล้ว
อ้าวแปดสิบก็จบอยู่แล้วดิ
ก็มันก็คือตอนแรกเราอุตส่าห์เหลือ margin ได้ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วพออีลงอีตรงเนี้ยไปก็เหลือ margin หนึ่งชั่วโมงอีกรอบก็เริ่มรู้สึกว่าแบบจะโดนหลอกอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยเพราะมันดูกราฟมันเหมือนไม่ยากแต่ของจริงมันยากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนก่อนไปเราได้คำนวณ margin ไหมว่าไอ้ gap ตรงเนี้ยมันควรจะหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงมีคำนวณไหม
ก็ก็คิดแค่คร่าวๆว่าอยากเข้าหนึ่งชั่วโมงล่วงหน้าแค่นั้น
อ๋อเขาให้กี่ชั่วโมงนะยี่สิบแปด
เขาให้ยี่สิบหกชั่วโมงครึ่งค่ะยี่สิบหกชั่วโมงกว่า
อ๋อเราจบยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครึ่งใช่ใช่
โอ้ยสวยงาม
ก็ได้อยู่เพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะจบยี่
<laughs>
จบยี่ ยี่สิบเจ็ด อ่ะคราวที่แล้วได้ไทยจบ
ในไทย
ยี่สิบเจ็ด แล้วเก้าห้าโลด้วย เราก็เริ่มรู้สึกว่าจะรอดปะวะ เพราะงานนี้ระยะก็เยอะกว่ายากกว่าอะไรเงี้ย แต่ก็
อ่ะ อันนี้ยี่สิบโลสุดท้ายมันยากไหม
สี่สิบโลสุดท้ายยากหมด ใช่ ก็นี่แหละค่ะ ความ ความ uphill ความง่วงมันทำให้มันยาก แล้วก็ตอนขาลง downhill ก็ทำให้มันยากมากๆ มากๆ แบบ แล้วทางเป็นหินเป็นรากไม้ เราจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
แพรเคยไปเขาแหลมไหม
เคย
ประมาณนั้นป่ะ
อ๋อ อุ๊ย เขาแหลมหลังลงเขาแหลมใช่ไหม
ไม่ไม่เราเราขึ้นตรงบ้านบ้านกี้ใช่ไหมขึ้นบ้านกี้ขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วลงย้อนทางเดิมเนี่ย
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้นไหม
อ๋อย้อนทางเดิม อ่ะอาจจะ
หรือไม่เคยลง
เคย เคยลง เคยลงทั้งสองฝั่ง แต่ลงอีกฝั่งอะยากกว่าเขาแหลมอาจจะยากกว่านะ
อ๋อ
แต่เขาแหลมมันแป๊บเดียวถึง
ลื่น อ๋อมันชะสั้น มันสามโล
อ่าแต่อันนั้นคือแบบไม่ถึงสักที ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว มันก็
กล้ามเนื้อมันเลยล้าไปหมดเลยตรงหน้าขาคือพังไปเลย
แปลว่าเราก็ต้องเตรียมกล้ามเนื้อตรงนี้สำหรับ
เยอะต้อง
ลงและขึ้น
ใช่ คือขึ้นน่ะมันแอบซ้อมง่าย เพราะว่าถ้าเราไม่ไปขึ้น ไม่ไปที่เขาอะค่ะ มันก็ยังขึ้นเดินลู่ชัน เดินขึ้นบันไดในชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ถ้าไปเขาคือมันเอาไว้ซ้อม downhill โดยเฉพาะอะไรเงี้ย แล้วแพรซ้อมน้อย
ไม่มีที่ไหนที่ซ้อมในในยิมได้
อืม
เมื่อเมื่อจะซ้อมลงเขาอะไม่มีที่ยิม
น่าจะใช่ไหม
น่าจะ
ใช่ ไม่รู้ ไม่ค่อยได้เข้ายิม แต่ก็ไม่ ไม่น่าจะได้
ก็ ก็ได้แหละ แต่ว่าไม่เหมือนมากเท่าทีเดียวเท่าเท่าที่เคยมีคนบอกนะ
ค่ะ
เคยเคยเคยดูพี่ลัชชี่เขาวิ่งวิ่งแบบวิ่งลง
อา
เขากลับไอเนี่ย
ในยิมเหรอคะ?
เขากลับ
อ๋อ กลับด้าน
กลับด้าน
โอ๊ย ก็เสี่ยงอยู่นะ
<laughs> สุดยอด
เสี่ยงหัวแตก
ใช่ไหมเออถ้าโอเค ไม่เป็นไร
<chuckles>
เราเราก็เราก็ใกล้ละใกล้เส้นชัยละอีกประมาณช่วงไหนถึงแบบว่าคิดว่าเอาละฉันจบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็ อะ พอเข้า ซี พี วาลอซีน ตรงนั้นแหละค่ะ ก็รู้ รู้สึกว่า โอเค เราต้องแบบ เราเหลืออีก ซี พี หนึ่ง
อืม
อ่า ที่เราจะต้องไปต่อก็คือลาฟา ลาฟาแจค่ะ
อืม
ก็เลยรู้ว่าก่อนหน้านั้นเราก็แบบไม่ได้ใส่แรงอะไรเยอะ เราเหมือนเราจะลงเราก็ไม่กล้าลงแรง ขึ้นเราก็ไม่ได้กล้า
save
save มาตลอด อ่า แล้วตอนประมาณ สิบ กว่าโล ยี่สิบ โลสุดท้ายก็เลยมาทุ่มให้มัน
เพื่อ
เพราะว่า เพราะว่าลาฟาแจคือจะเป็นจุด cut off ที่เหมือนกับว่าถ้าถึงแล้วว่ายังไงก็จบ แบบยังไงก็จบเลย
อ๋อไปให้ตรงนั้นก่อน เอาตรงนั้นให้ได้ก่อน
ใช่ ๆ เพราะว่าถ้าที่เหลือก็แค่ downhill ลงไป แล้วเขาก็เผื่อเวลาให้ ถ้าแบบช้าหน่อยคือเขาก็ให้จบแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตรงนั้นมันเป็น
อ๋อ
cut off สุดท้ายจริงๆ อะไรประมาณเนี้ย อืม
ตรงตรงนี้ระหว่างทางเพื่อนร่วมทางมีเจอไหมแบบข้างทางนอนมีใครอาการไหนหรือไม่เห็นใคร
สิบโมงสี่ห้า ไม่ไม่ค่อยเห็นคนนอนนะคะ แต่มีคนที่แบบถ้าช่วง อ่ะ บางคนบอกว่าช่วง หกสิบ โลแรกอะยาก ที่แพรว่ามันไม่ยากมาก แต่แพร แพรว่า สี่สิบ ยากกว่า
อืม
ช่วงหกสิบ โลแรกเขาว่ายาก เพราะว่าอากาศมันร้อน แล้วพอต้อง uphill เยอะๆ มันจะแบบตะคริวขึ้นบางคนเริ่มนั่งข้างทาง
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
แต่ของแพร แพรก็ยังพอแบบ แพรไปช้าด้วยแหละ แพรก็เลยแบบไม่โดนไม่โดน
เราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ
ใช่ๆ
แล้วก็มาอัดช่วงท้าย อ่ะ พอเราเห็น คือมันก็จะมีโค้งโค้งก่อนเข้าใช่ไหมเท่าที่เราเห็นอ่ะมันจะมีโค้งมีจะเข้าเมืองเข้าอะไรก่อนถูกป่ะ
อา ๆค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นเล่าเล่าความรู้สึกหน่อยโอ้ยเห็นหน้าแล้วแบบเอ้ย
ไม่ <chuckles> คือหน้า
ฮะ
คือหน้า คือความรู้สึกเราอะ ความรู้สึกแรกเลยนะ คือแบบ อุ๊ย เราจะต้องภาคภูมิใจ เราจะต้องแบบฮึกเหิม อะไรอย่างเงี้ย แต่เอาจริง ๆ ความรู้สึกตอนนั้นคือขาหมด หนึ่ง สอง คือง่วงมาก ก็คือหลับตาวิ่ง <chuckles>
อ๋อเหรอ
หลับตาวิ่งเข้าไป ใช่ ๆ แต่ก็
ไม่ใช่แบบ กรีน celebrate อะไรเงี้ยไม่มีเหรอ
ไม่ ตอนนั้น เอา ณ ตอนนั้นเลยนะคะ ยัง แต่ว่าถ้าแบบพอไปถึงแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อา นั้นก็ celebrate แหละ แต่แบบช็อตนั้นคือแบบ แบบพยายามแค่ตัวเองไม่หลับตาก็แบบยาก แล้ว เพราะง่วงมาก
<laughs>
ใช่ ใช่ค่ะ แต่อา แต่ย้อนกลับมา
กี่โมง กี่โมงเช้า
ตอนนั้น สิบเอ็ด โมงกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ
เราวิ่งตั้งแต่ คือเราตื่นตั้งแต่ตี สี่ ของวันก่อนหน้า
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็วนมาจน สิบเอ็ด โมง อะไรอย่างเงี้ย คือก็สโหลสเหลพอสมควร อะไรอย่างเงี้ย
เล่ากิโลเมตรสุดท้ายให้ฟังหน่อยพี่อยากฟัง
กิโลเมตรสุดท้าย โอ๊ย กิโลเมตรสุดท้ายจริง ๆ ไม่ยาก มันไปยากตอน เอ่อ จากลาฟาแจลงมาที่ชาโมนีอะค่ะ มันจะเป็นต้องลงเขาก่อน
อืม
ซึ่งจริง ๆก็ไม่ใช่
อืม
downhill ที่โหดร้าย มันไม่ได้ชันอะไรมาก
อืม
แต่ตอนเนี้ย
อืม
คืออย่างที่บอกคือเราใส่แรงไปตรงเซตก่อนหน้าแล้วขาเราก็หมด
อืม
ขาด้านหน้าคือหมดเกลี้ยงเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืมอืมอืม
เดินลงแบบช้ามาก ยากมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอลงมาต้องข้ามสะพานเหล็ก ถ้าจำได้
อืม
ข้ามสะพานเหล็กมาหลังจากนั้นก็ พอมันวิ่งทางราบก็เปลี่ยนกล้ามเนื้อ
สบายแล้ว
ส่วนอื่น
อืม
ใช่ ๆ ก็โอเคขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนวิ่งบนถนนเนี่ยตอนนั้นยังมีคนเชียร์
คนเชียร์ตลอดเออ
ตบ
แต่ แต่ความ
ตบ
อา ถ้าแบบความที่แบบรู้สึกประทับใจ คือรู้สึกว่าแบบ คนคือข้างทาง คือทุกคนเหมือนทุกคนอินในสิ่งเดียวกัน แล้วเขาก็แบบโอ้โฮ
นี่เชียร์ฉันเหรอนี่
เออ ไม่เคยมีใคร ช มาเชียร์เราเยอะขนาดนี้ มาก่อน ในชีวิต อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อืม
ใช่ ๆ ก็ ก็ประทับใจ ประทับใจเลย แต่จริง ๆ แพรก็ชอบงานในไทยเหมือนกันนะ ไม่ได้แบบถือว่า
เข้าใจ
ชาโมนีแล้วประทับใจกว่า ไม่ได้ถึงขั้นนั้น
อ่า
รู้สึกว่าแต่ละงานก็มีเสน่ห์ต่างกัน
อ่า แล้วก็พอวิ่งเข้าเส้นชัยมันเป็นมันเป็น moment เดียวกับที่เราฝันไว้ไหมตรงไหมภาพตรงปกไหม
คือเราไม่ได้มีความฝันขนาดนั้น เพราะอย่างที่บอกคือเราคิดว่าเราไม่จบ
อ๋อเกินฝันเหรอ
อา ใช่ มันเกินฝันไปแล้ว ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบ โอ้โฮ แบบรอดมาได้ยังไงวะ คือ คือมันยากมาก ๆ จริง ๆ บวกกับแบบ เออ ด้วยเวลาที่เราซ้อมน้อย อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่า เฮ้ย แบบ เฮ้ย ทำได้เว้ย ทำได้เว้ย อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็โอเค ก็สนุกแบบ <chuckles>
รู้ไหมพอ
ลุ้นอะ ลุ้นทุกอัน
รู้ไหมพอพี่พี่ดูพี่ก็ตามคนไทยคนนู้นคนนี้เนี่ยเพราะพี่พี่ก็เห็นแพรพี่เห็นนิกไปถ่ายแพรนะพี่อ่า
ค่ะ อา
เออลุ้นนะรู้สึกว่าปีนี้น่าจะซ้อมดีนะน่าว่าแล้วก็ดูว่าพอเข้าเส้นชัยเอ้ยเวลาดีเวลาโอเคพี่ก็เลยอยากจะมาถามเคล็ดลับเรื่องการซ้อมซึ่งจะเป็นตอนต่อไปใน
<chuckles> ค่ะ การสอบ
อี พีหน้านะอันนี้เรามา
ได้ ได้ค่ะ
celebrate แล้วยินดีกับแพรอ่าเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรครับ
ค่ะ ก็น่าจะ ร้อย ไมล์นะคะ แต่ว่า
โอ้ย
<chuckles> กล้ามาก แต่ว่าถ้าแบบเอาแบบสภาพตอนเนี้ยคือยัง ยังไม่ ไม่ได้เลย ไม่มีให้ลุ้นด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกต้องเวตขา
อ่าเดี๋ยวเราตอนหน้าเราจะมาฟังเนาะว่าแพรทำยังไงถึงจบในแบบแพรนะครับนี่คือ
ได้ค่ะ
สาวน้อยร้อยโลนักนักอะไรนะไฟแนนซ์
ค่ะ
นักการเงิน นัก
ก็ไม่ได้จ๋าแต่ก็อาจ
นักอะไรดี
ได้สายนี้ ไม่หนัก <laughs> หนักอะไรไม่รู้ ค่ะ ไม่มีไม่มี
พิธีกร
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้น
อ่า พี่ดูอยู่นะพี่ดูอยู่นะ พิธีกร
บ้างเฉยๆค่ะ บ้าง <laughs>
สาวสวยแล้วกันอ่ะ สาวสวยนักวิ่งร้อยโล โอเค
ค่ะ <laughs>
โอเค ขอบคุณครับ เจอกันตอนหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค เดือนหนึ่งซ้อมร้อยเท่าไหร่นะ
ก็ร้อยเนี่ยแหละค่ะร้อยร้อยถึงร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
เดือนหนึ่งซ้อมร้อย ทุกคนครับเลิกวิ่งเลิกวิ่ง
รู้แย่มากเลยอะเมื่อกี้
ไม่ต้องวิ่ง <laughs> โคตรเด็ด ก็มีของที่ระลึก
อุ๊ย อะไรอะอุ๊ย <laughs>
นี่ครับ ตอนนั้นเคยมาออก Runner Journey นะครับ ก็
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ให้เป็นที่ระลึกตอนแรกพี่พี่อยาก
อุ๊ยขาลอย
ใช่ขาลอยดูดีดูแบบ
ดูเหมือนซ้อมเยอะ
healthy ดูเป็นซ้อมเยอะ <laughs> ตอนแรกพี่จะให้เอ่อเอารูปที่นิกถ่ายนะ รูปแบบว่าที่ความสำเร็จตรงนู้นนะ แต่พี่คิดว่า
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยแหละ วิ่งแบบวิ่งที่แบบซ้อมวิ่งในสวนแถวบ้านอะไรเงี้ย มันก็คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่
อ่าเป็นจิ๊กซอว์
มองบัง เนาะ
จริงค่ะ เห็นด้วยเลยมากๆ
อืม
เย่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หนุ่มแพรค่ะ <laughs>
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่ด็อกเตอร์แพร
โอ้ยเดี๋ยว
กับร้อยใหม่
ค่ะ
ได้หนึ่งสองสาม <laughs> นี่แหละ นี่แหละจะตัดเป็นไฮไลท์
ได้ปะ
<laughs> เล็กล้างเล็กล้างเล็กล้าง
เฮ้ยเลขหลังเอาจริง
เล็กล้างก็คือ
อย่างนี้ปะ
อ่า
ใช่ปะคะ
อ่าหนึ่งสองสามโทษครับหนึ่ง
โหไม่
หนึ่ง
ไม่เคยทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ
หนึ่งสองสาม เล็กล้างเล็กล้าง
ยังไงอะ
<laughs>